ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ อยากจะถามคำถามง่ายๆกับเพื่อนๆสักข้อหนึ่ง คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของคุณถูกขีดเขียนไว้แล้ว เหมือนมีเส้นทางบางอย่างที่เราต้องเดินตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือในทางกลับกัน คุณเชื่อว่าทุกย่างก้าว ทุกการตัดสินใจ คือพู่กันที่แต่งแต้มชะตาชีวิตของเราเอง คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่นักปราชญ์และผู้คนครุ่นคิดกันมานับพันปี ในวัฒนธรรมจีนเองก็มีสองแนวคิดที่เปรียบเสมือนหยินกับหยางในเรื่องนี้ แนวคิดแรกคือ เทียนมิ่ง หรือที่พวกเราคุ้นเคยกันในชื่อฟ้าลิขิต มันคือพลังของสวรรค์ คือกระแสทานแห่งกาลเวลาที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะต้านทานได้ เหมือนฤดูกาลที่ต้องผันเปลี่ยน ดวงดาวที่ต้องโคจรไปตามวิถีของมัน ส่วนอีกแนวคิดหนึ่งคือเรินติ้ง ซึ่งให้ความสำคัญกับการตัดสินใจของมนุษย์ ปรัชญาที่เชื่อว่า แม้ฟ้าจะลิขิต แต่คนก็สามารถกำหนดชะตาของตนเองได้ด้วยสติปัญญา ความพยายาม และการเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาสำรวจสองแนวคิดนี้ ผ่านชีวิตของบุรุษผู้หนึ่งที่ถูกตราหน้าในประวัติศาสตร์ว่าจักรพรรดิผู้โง่เขลาที่ทำให้แผ่นดินล่มสลาย ชายผู้เกิดมาบนกองมรดกแห่งวีรบุรุษ แต่กลับเป็นผู้ปิดฉากตำนานอันยิ่งใหญ่นั้นด้วยมือของตนเอง เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ของฟ้าลิขิตที่ไม่อาจหลีกหนี หรือเป็นโศกนาฏกรรมจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด เรากำลังจะพูดถึงพระเจ้าเล่าเสี้ยน โอรสแห่งเล่าปี่ จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งจ๊กก๊ก หลายคนเมื่อได้ยินชื่อนี้อาจจะนึกถึงภาพของคนอ่อนแอ ไม่เอาไหน หลงเชื่อคำยุยงของขันที จนอาณาจักรที่บิดาและเหล่าขุนศึกผู้กล้าหาญสร้างมากับมือต้องพังพินาศลง แต่ในวันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคนวางภาพจำเหล่านั้นลงก่อน แล้วลองมองลึกลงไปในเรื่องราวของเขาอีกครั้ง บางทีใต้หน้ากากของความเขลาอาจมีปัญญาแห่งการเอาตัวรอดที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ลองจินตนาการถึงเด็กชายคนหนึ่งที่ลืมตาขึ้นมาดูโลก ท่ามกลางเสียงกึกก้องของคมดาบและเปลวไฟสงคราม ชีวิตในวัยเยาว์ของเขาไม่ได้สวยงามเหมือนองค์ชายในเทพนิยาย แต่คือการหลบหนี คือการพลัดพราก เด็กชายผู้นั้นคือเล่าเสี้ยน ชะตากรรมของเขาผูกพันกับคำว่า แผ่นดิน ตั้งแต่ยังไม่สิ้นเสียงร้องไห้ในวันแรกของชีวิต ในศึกสะพานเตียงปันเกี้ยวอันลือลั่น ท่ามกลางวงล้อมของกองทัพแสนยานุภาพของโจโฉ จูล่งหนึ่งในห้าทหารเสือ ต้องฝ่าเลือดเนื้อและคมหอกดาบเข้าไปช่วยชีวิตเขากลับมาสู่อ้อมอกของเล่าปี่ผู้เป็นบิดา ภาพที่ผู้คนจดจำได้ดีคือภาพที่เล่าปี่โยนลูกน้อยของตนลงกับพื้น พร้อมกับกล่าวประโยคที่สะท้านใจคนว่า เพราะเจ้าเด็กน้อยคนนี้ทำให้ข้าเกือบต้องเสียยอดขุนพลอย่างจูล่งไป หลายคนมองว่านี่คือการแสดงความรักและให้เกียรติขุนพลของเล่าปี่ แต่ลองมองในมุมของเด็กทารกคนนั้นสิคะ ชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นด้วยการถูกผู้เป็นพ่อปฏิเสธ เพื่อซื้อใจยอดขุนนาง นี่อาจเป็นฟ้าลิขิตแรกที่ส่งสัญญาณว่าเส้นทางของเขาจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บัลลังก์ที่เขากำลังจะได้รับไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเขา แต่มีไว้เพื่อดำรงอุดมการณ์ของคนรุ่นพ่อ เมื่อเล่าเซียนขึ้นครองราชย์ต่อจากเล่าปี่ในวัยเพียง 16 ปี แผ่นดินจกก๊กที่เขารับสืบทอดมานั้น แม้จะดูยิ่งใหญ่ แต่หากมองตามความเป็นจริงแล้ว มันคือรัฐที่เล็กที่สุด อ่อนแอที่สุด และมีทรัพยากรน้อยที่สุดในบรรดาสามก๊ก เปรียบได้กับเรือลำน้อยที่ลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่คลุมคลั่ง ขนาบข้างด้วยเรือรบมหึมาอย่างวุยก๊กของตระกูลโจ และหง่อก๊กของตระกูลซุน นี่คือฟ้าลิขิตข้อที่สองคือสถานการณ์ที่เขาไม่ได้เลือก แต่ถูกกำหนดมาให้ต้องเผชิญ จกก๊กตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงชันในเสฉวน แม้จะเป็นปราการป้องกันที่ดี แต่ก็เป็นข้อจำกัดในการพัฒนาเศรษฐกิจและกำลังคน เมื่อเทียบกับวุยก๊กที่ครองที่ราบภาคกลางอันอุดมสมบูรณ์ ประชากรมากกว่านับ10เท่า มันคือการแข่งขันของมดตัวน้อยกับยอดพยัคฆ์ ในช่วงต้นรัชสมัยของเขา เล่าเซียนมีมหาบุรุษอยู่เคียงข้าง ขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง อัครมหาเสนาบดีผู้เปรียบประดุจมันสมองและลมหายใจของจกก๊ก เล่าปี่ก่อนสิ้นใจได้ฝากฝังเล่าเซียนไว้กับขงเบ้ง พร้อมทิ้งท้ายประโยคสำคัญว่า หากอาเต้าไม่เอาไหน ท่านจงขึ้นเป็นใหญ่แทนได้เลย นี่คือแรงกดดันมหาศาล เล่าเซียนไม่ได้เป็นแค่ฮ่องเต้ แต่เป็นนักเรียนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ตลอดระยะเวลาที่ขงเบ้งยังมีชีวิตอยู่ อำนาจทั้งหมดในการบริหารบ้านเมือง และการทหารอยู่ในมือของขงเบ้งโดยสมบูรณ์ คำถามคือ เล่าเซียนโง่เขลาจริงหรือที่ปล่อยให้ขงเบ้งกุมอำนาจทุกอย่าง หรือนี่คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดของเขา ลองคิดดูนะคะ ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองยังไม่มั่นคง การมีผู้มากความสามารถและภักดีอย่างขงเบ้งเป็นผู้ชี้นำคือสิ่งที่ดีที่สุดมิใช่หรือ การที่เล่าเซียนยอมรับในความสามารถของขงเบ้งและมอบความไว้วางใจให้อย่างเต็มที่ มันคือการรู้จักใช้คน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำ เขารู้ว่าตนเองไม่เก่งกาจเท่าขงเบ้ง และแทนที่จะดึงดันในอำนาจเพื่อสนองอัตตาของตน เขากลับเลือกที่จะปล่อยให้คนที่เก่งกว่า ได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม นี่คือการแสดงออกของเหรินติ้ง หรือการกำหนดชะตาด้วยการตัดสินใจของมนุษย์ เขาเลือกลดทอนตัวตนของตัวเองลง เพื่อรักษาเสถียรภาพของอาณาจักรไว้ แต่แล้วฟ้าลิขิตก็ทำงานอีกครั้ง ขงเบ้งจากตรำทำงานหนักเพื่อสานต่ออุดมการณ์ของเล่าปี่ ในการพิชิตภาคเหนือและฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น การกรีธาทัพทั้ง 7 ครั้งของเขา คือการแสดงออกถึงเหรินติ้งขั้นสูงสุด คือความพยายามของมนุษย์ที่จะเอาชนะโชคชะตาที่เสียเปรียบ แต่สุดท้ายร่างกายของเขาก็ทานทนไม่ไหว ขงเบ้งสิ้นใจลงกลางกองทัพ ดวงดาวที่สว่างไสวที่สุดบนฟากฟ้าของจกก๊กได้ร่วงหล่นแล้ว บัดนี้เล่าเสี้ยนในวัยหนุ่มต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของอาณาจักรโดยลำพัง ไม่มีเงาของมหาบุรุษคอยชี้นำอีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการทดสอบ ว่าเส้นทางของจกก๊กหลังจากนี้ จะถูกกำหนดด้วยฟ้าลิขิต หรือการตัดสินใจของจักรพรรดิหนุ่มองค์นี้กันแน่ หลังสิ้นขงเบ้งไปแล้ว หลายคนอาจคิดว่าจกก๊กจะล่มสลายในทันที แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ แผ่นดินจกยังคงยืนหยัดต่อไปได้อีกเกือบ 30 ปี นี่คือระยะเวลาที่ไม่น้อยเลย มันแสดงให้เห็นว่ารากฐานที่ขงเบ้งวางไว้ และการบริหารจัดการของเล่าเสี้ยนในยุคต่อมา ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ถูกกล่าวหา เขาได้แต่งตั้งให้เจียวอ้วนและบิฮุย ซึ่งเป็นบุคคลที่ขงเบ้งไว้วางใจ ขึ้นมาสืบทอดตำแหน่งเสนาบดี ทั้งสองคนดำเนินนโยบายที่เน้นการฟื้นฟูประเทศเป็นหลัก ลดการทำสงครามที่ไม่จำเป็น และพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎร ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่สวนทางกับยุคของขงเบ้งที่เน้นการศึกสงคราม นี่คือเหรินติ้งอีกครั้ง การตัดสินใจของเล่าเสี้ยนในการเปลี่ยนนโยบายจากรุกเป็นรับ คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ความเป็นจริง เขารู้ว่าจกก๊กไม่อาจทุ่มกำลังทั้งหมดไปกับการทำสงครามได้อีกต่อไปแล้ว การรักษาบ้านเมืองให้สงบสุขคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่แล้วกระแสธารแห่งเทียนมิ่ง หรือฟ้าลิขิตก็ยังคงไหลบ่าอย่างไม่หยุดยั้ง ในขณะที่จกก๊กพยายามฟื้นฟูตัวเอง หวีก๊กที่อยู่ทางตอนเหนือกลับยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ตระกูลสุมาได้เริ่มเข้ามามีอำนาจเหนือราชสำนักของวุย พวกเขาคือมังกรตัวใหม่ที่กำลังจะพังงาดขึ้นครองแผ่นดิน และเป้าหมายแรกในการสร้างบารมีของพวกเขาก็คือ การพิชิตจกก๊กที่อ่อนแอที่สุด เกียงอุย ยอดขุนพลผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของขงเบ้ง พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกรีธาทัพบุกภาคเหนือครั้งแล้วครั้งเล่า เขาคือภาพสะท้อนของเหรินติ้งที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ทุกครั้งที่เขารุกคืบ ก็เหมือนกับพายเรือทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ทรัพยากรของจกก๊กถูกผลาญไปกับการสงครามที่ไม่เห็นผล ราษฎรเริ่มเหนื่อยล้า ในช่วงเวลานี้เองที่จุดด่างพร้อยในรัชสมัยของเล่าเสี้ยนได้ปรากฏขึ้น นั่นคือการที่เขาทรงโปรดปรานและให้ท้ายขันทีนามว่าหุยโฮ จนมีอำนาจล้นฟ้า สร้างความแตกแยกในหมู่ขุนนาง ทำไมคนอย่างเล่าเสี้ยนถึงหลงเชื่อขันที บางทีมันอาจไม่ใช่ความโง่เขลาเสียทีเดียว ลองนึกถึงสภาพจิตใจของคนที่เติบโตมาภายใต้เงาของบุคคลที่ยิ่งใหญ่อย่างเล่าปี่และขงเบ้งสิคะ เขาอาจจะรู้สึกกดดันและเหนื่อยล้าจากการต้องคอยรับฟังเหล่าขุนนางตงฉินที่มักจะเสนอแต่เรื่องหนักๆและคอยตักเตือนเขาอยู่เสมอ ขันทีหุยโฮอาจเป็นเพียงคนเดียวที่คอยพูดจาเอาใจทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายและเป็นตัวของตัวเองได้บ้าง มันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดในฐานะผู้นำ แต่เป็นทางเลือกที่เข้าใจได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การขึ้นมามีอำนาจของหุยโฮ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความมั่นคงของจกก๊กระสำระสาย และมันก็ได้เปิดประตูให้ฟ้าลิขิตก้าวเข้ามาปิดฉากตำนานแห่งจกก๊กจนได้ ในคศ 263 สุมาเจียว ผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของวุยก๊ก ได้ส่งสองกองทัพมหึมาบุกเข้าจกก๊ก นำโดยสองแม่ทัพใหญ่อย่างจงโฮยและเต็งงาย จงโฮยนำทัพใหญ่เข้าตีทางด่านฮันตง ซึ่งเป็นประการหลัก ส่วนเต็งงายได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขานำทัพเล็กๆ เดินเท้าผ่านเส้นทางภูเขาที่ทุรกันดารและสูงชัน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นไปไม่ได้ที่กองทัพจะข้ามมาได้ แต่เขาก็ทำสำเร็จ กองทัพของเต็งงายโผล่ขึ้นที่ใจกลางเสฉวน ราวกับภูตผี ประการป้องกันของจกก๊กที่อยู่ด้านในแทบจะไม่มี ทำให้ทหารวุยสามารถบุกประชิดเมืองเฉิงตู เมืองหลวงของจกก๊กได้อย่างรวดเร็ว ณ วินาทีนั้น พระเจ้าเล่าเสี้ยนต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของพระองค์ เมื่อข่าวทัพเต็งงายมาถึงเฉิงตู ขุนนางในราชสำนักแตกตื่นเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเสนอให้สู้ตาย แม้จะเป็นการรบครั้งสุดท้าย ก็ขอพลีชีพเพื่อรักษาเกียรติภูมิของราชวงศ์ฮั่น อีกฝ่ายหนึ่งเสนอให้ยอมจำนน เพื่อรักษาชีวิตของไพร่ฟ้าประชาชนในเมืองเฉิงตูเอาไว้ เล่าขำ โอรสองค์หนึ่งของเล่าเสี้ยน คุกเข่าอ้อนวอนขอให้พระบิดาต่อสู้จนตัวตาย พร้อมกล่าวว่า บรรพชนของเราสร้างแผ่นดินมาด้วยความยากลำบาก จะยอมแพ้ให้ศัตรูง่ายๆได้อย่างไร แม้ต้องตายก็ขอตายอย่างสมศักดิ์ศรี แต่เล่าเสี้ยนกลับเลือกหนทางที่สามเขาสั่งให้เปิดประตูเมืองและยอมจำนนแต่โดยดี เล่าขำเมื่อเห็นพระบิดาตัดสินใจเช่นนั้น ก็เสียใจอย่างใหญ่หลวง เขากลับไปที่ศาลบรรพชน สังหารภรรยาและลูกๆของตน ก่อนที่จะปลิดชีพตัวเองตายตามไป เป็นภาพที่น่าสลดใจ และสะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างเกียรติยศกับชีวิต การตัดสินใจยอมแพ้ของเล่าเสี้ยน คือการกระทำที่ถูกประณามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาถูกมองว่าเป็นคนขี้ขลาดตาขาว ทำลายเกียรติภูมิที่บรรพบุรุษสั่งสมมาจนหมดสิ้น แต่ฉันอยากจะชวนทุกคนมองในอีกมุมหนึ่ง ณ เวลานั้นกำลังทหารที่เหลืออยู่ในเมืองเฉิงตูมีน้อยนิด และไร้ซึ่งขวัญกำลังใจ การต่อสู้ต่อไปหมายถึงอะไร หมายถึงการนองเลือดครั้งใหญ่ หมายถึงการทำลายล้างเมืองเฉิงตูที่สงบสุขมานานหลายสิบปีให้ราบเป็นหน้ากลอง หมายถึงการส่งประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปตายอย่างไร้ความหวัง การตัดสินใจของเล่าเสี้ยน มันคือการเลือกระหว่างเกียรติยศของคนตายกับชีวิตของคนเป็น เขาเลือกชีวิต เขาเลือกที่จะแบกรับความอัปยศอดสูทั้งหมดไว้ที่ตัวเองคนเดียว เพื่อรักษาชีวิตของคนนับแสนในเมืองหลวงไว้ มีบทกวีจีนบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า นิงเวไต้พินแกวนปุโจร่วนชื่อเริน แปลอย่างตรงไปตรงมาได้ว่า ยอมเป็นสุนัขในยุคสงบสุข ดีกว่าเป็นมนุษย์ในยุคสงคราม แม้จะฟังดูรุนแรง แต่มันสะท้อนถึงความปรารถนาอันลึกซึ้งของผู้คนในยุคโบราณที่โหยหาสันติภาพเหนือสิ่งอื่นใด การยอมจำนนของเล่าเสี้ยน อาจเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดในสายตาของวีรบุรุษ แต่ในสายตาของประชาชนตาดำๆ มันอาจเป็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตาที่สุดก็เป็นได้ จกก๊ก อาณาจักรที่ถือกำเนิดขึ้นจากความฝันอันยิ่งใหญ่ของเล่าปี่ ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการในรัชสมัยของโอรสองค์นี้ คำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจของเราก็คือ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฟ้าลิขิตที่กำหนดให้จกก๊กต้องล่มสลายอยู่แล้ว หรือเป็นผลมาจากการตัดสินใจของเล่าเสี้ยนกันแน่ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่ขาวหรือดำ ฟ้าลิขิตอาจเป็นเหมือนกระดานหมากล้อมที่ถูกวางไว้แล้ว จกก๊กมีหมากในมือน้อยกว่า และอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบมาตั้งแต่ต้น นั่นคือชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การตัดสินใจของเล่าเสี้ยน คือวิธีการเดินหมากตัวสุดท้าย เขาไม่ได้เดินหมากเพื่อเอาชนะในเกมที่ไม่มีทางชนะ แต่เขาเลือกที่จะเดินหมากเพื่อรักษากำลังคนของเขาไว้ ให้ได้มากที่สุด แม้ต้องยอมแพ้ในเกมนั้นก็ตาม เรื่องราวของเล่าเสี้ยนยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะบทพิสูจน์ที่แท้จริงของสติปัญญาของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่เขาได้กลายเป็นเชลย เมื่อม่านแห่งตำนานจกก๊กปิดฉากลง แสงสว่างไม่ได้ดับไปพร้อมกับอาณาจักร แต่มันได้ส่องไปยังบทบาทใหม่ของอดีตจักรพรรดิผู้พ่ายแท้ บทบาทของเชลยศึก เล่าเซียน พร้อมด้วยอดีตขุนนางและเชื้อพระวงศ์ถูกคุมตัวจากเสฉวนไปยังเมืองหลวงของหวุยก๊กที่นครลกเอียง เพื่อรอรับการตัดสินชะตากรรมจากผู้ชนะ สุมาเจียว สุมาเจียวไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของหวุยก๊ก เป็นคนเจ้าเล่ห์ เหี้ยมโหด และระแวงสงสัยในทุกสิ่ง การสังหารจักรพรรดิแห่งวุยก๊กกลางเมืองหลวง คือเครื่องยืนยันความอำมหิตของเขาได้เป็นอย่างดี การมีชีวิตรอดอยู่ต่อหน้าคนเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย สุมาเจียวได้แต่งตั้งให้เล่าเซียน มีบรรดาศักดิ์เป็นอันเลอกง ซึ่งแปลว่า ท่านผู้มีความสุขและสงบ พร้อมกับมอบจวน ที่ดินและทรัพย์สมบัติให้มากมาย นี่คือการแสดงออกภายนอกที่ดูเหมือนจะให้เกียรติ แต่ในความเป็นจริง มันคือกรงทอง และบททดสอบจิตใจครั้งใหญ่ สุมาเจียวต้องการจะดูว่าเล่าเซียนยังคงมีความทะเยอทะยานที่จะฟื้นฟูอาณาจักรของตนเองอยู่หรือไม่ เขายังคงเป็นหนามที่ต้องกำจัดทิ้งหรือเปล่า ชีวิตของเล่าเซียนและผู้ติดตามทั้งหมด แขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความหวาดระแวงนี้ และแล้วบททดสอบที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น วันหนึ่ง สุมาเจียวได้จัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อต้อนรับเล่าเซียน ในงานเลี้ยงนั้น เขาจงใจสั่งให้วงดนตรีบรรเลงเพลงและระบำรำฟ้อน ที่เป็นศิลปะของแคว้นเสฉวน ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเล่าเซียน เมื่อเสียงดนตรีอันคุ้นเคยดังขึ้น เหล่าอดีตขุนนางของจกก๊กที่ติดตามเล่าเซียนมา ต่างหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความสะเทือนใจ พวกเขานึกถึงบ้านเกิดที่จากมา นึกถึงอาณาจักรที่ล่มสลาย นึกถึงความฝันที่พังทลายลง บรรยากาศในงานเลี้ยงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ทุกคนจับจ้องไปที่เล่าเซียน อดีตจักรพรรดิของพวกเขา แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นกลับทำให้ต้องประหลาดใจ เล่าเซียนกลับไม่มีท่าทีเศร้าโศกแม้แต่น้อย เขายังคงดื่มสุราชมการแสดงอย่างเพลิดเพลิน ใบหน้ามีแต่รอยยิ้ม ราวกับว่าเสียงดนตรีนั้นไม่ได้มีความพิเศษใดๆต่อเขาเลย สุมาเจียวเห็นเช่นนั้น จึงแสร้งเดินเข้าไปถามด้วยรอยยิ้มว่า ท่านอันเลอร์กง ท่านยังคิดถึงแคว้นจกอยู่บ้างหรือไม่ นี่คือคำถามที่อันตรายอย่างยิ่ง หากตอบว่าคิดถึง ก็จะแสดงให้เห็นว่ายังมีความอาลัยอาวรณ์ในแผ่นดินเก่า ซึ่งอาจถูกตีความว่ายังมีความคิดที่จะกอบกู้บ้านเมือง และนั่นหมายถึงความตาย หากตอบว่าไม่คิดถึง ก็จะดูเป็นคนเนรคุณ อกกตัญญู และไร้หัวใจ แต่คำตอบของเล่าเสี้ยนได้กลายเป็นอมตะและถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เขามองหน้าสุมาเจียวด้วยสายตาที่ซื่อบริสุทธิ์ แล้วตอบอย่างร่าเริงว่า 此间乐不思蜀 ประโยคนี้แปลเป็นไทยได้ว่า ที่นี่ก็มีความสุขดี ข้าไม่คิดถึงเลย คำตอบนี้ทำให้สุมาเจียวและทุกคนในที่นั้นถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ มันเป็นคำตอบที่ดูโง่อย่างไม่น่าเชื่อ อดีตขุนนางจกที่ติดตามมา ทนไม่ไหวจึงแอบกระซิบแนะนำเล่าเซียนว่า ถ้าครั้งหน้าเขาถามอีก ให้ฝ่าบาททรงทำท่าเศร้าโศก และตอบว่า สุสานของบรรพชนข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นจะไม่ให้คิดถึงได้อย่างไร แบบนี้จะแสดงถึงความกตัญญูและทำให้เขาเห็นใจ เล่าเซียนก็พยักหน้ารับคำ หลังจากนั้นไม่นาน สุมาเจียวก็ลองใจเขาอีกครั้งด้วยคำถามเดิม ท่านคิดถึงแผ่นดินเกิดบ้างหรือไม่ คราวนี้เล่าเซียนพยายามทำตามที่ได้รับสอนมา แต่ด้วยความที่ไม่ใช่นักแสดงโดยธรรมชาติ เขาจึงตอบตะกุกตะกักและเลียนแบบคำพูดมาทุกคำ สุมาเจียวได้ยินก็หัวเราะลั่น แล้วพูดว่า ทำไมคำพูดท่านมันเหมือนกับที่เขาพูดเมื่อกี้เลยล่ะ เล่าเซียนทำตาโตด้วยความตกใจ แล้วตอบอย่างซื่อๆว่า ใช่แล้ว ก็เมื่อกี้เขาบอกข้าให้พูดเช่นนี้เนี่ยแหละ เสียงหัวเราะดังกระหึ่มขึ้นอีกครั้งในท้องพระโรง ณ วินาทีนั้น สุมาเจียวก็หมดสิ้นความสงสัยในตัวเล่าเซียนโดยสิ้นเชิง เขาเชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่า ชายคนนี้เป็นเพียงคนโง่เขลา เบาปัญญา ไม่มีความสามารถ และไม่เป็นพิษเป็นภัยใด ๆ ทั้งสิ้น เขาคือคนที่พอใจกับชีวิตที่สุขสบายในกรงทอง และไม่มีวันคิดจะเป็นภัยต่ออำนาจของตระกูลสุมาได้อย่างแน่นอน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สุมาเจียวก็ไม่เคยระแวงเล่าเซียนอีกเลย เขามีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขจนสิ้นอายุขัยด้วยวัย 64 ปี ซึ่งถือเป็นชีวิตที่ยืนยาวและสงบสุขอย่างหาได้ยากสำหรับอดีตกษัตริย์ในยุคแห่งความวุ่นวาย ตอนนี้เราลองย้อนกลับมามองเหตุการณ์นี้อีกครั้ง การกระทำของเล่าเซียนคือความโง่เขลาจริงๆหรือมันคือสุดยอดแห่งปัญญาแห่งการเอาตัวรอด ในปรัชญาเต๋ามีแนวคิดที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ อูเหวย ซึ่งมักจะถูกแปลว่าการไม่กระทำ แต่ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ การกระทำโดยไม่ฝืนธรรมชาติ คือการลื่นไหลไปตามสถานการณ์ เหมือนสายน้ำที่ปรับเปลี่ยนรูปทรงไปตามภาชนะที่บรรจุมันอยู่ เล่าเสี้ยนในเวลานั้นคือน้ำที่อยู่ในภาชนะที่ชื่อว่าสุมาเจียว เขาไม่อาจแข็งขืนหรือต่อต้านได้ หนทางรอดเดียวของเขาคือการปรับตัวให้เข้ากับภาชนะนั้นอย่างสมบูรณ์ที่สุด การแสร้งทำเป็นคนโง่ การแสดงออกว่าไม่ยินดียินร้ายต่อเรื่องในอดีต คือการอูเหวยในแบบของเขา คือการลดทอนตัวตน ลดทอนความสำคัญของตัวเองลง จนศัตรูมองไม่เห็นว่าเป็นภัย มีคำกล่าวของนักปราชญ์จีนโบราณว่า ต้าจื้อโร่หยือ แปลว่า ผู้มีปัญญาที่แท้จริง มักดูเหมือนคนโง่ คนที่มีปัญญาที่สุดไม่ใช่คนที่โอ้อวดความสามารถของตน แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะแสดงความสามารถ และเมื่อไหร่ควรจะเก็บงำมันไว้ ในสถานการณ์ที่การแสดงความฉลาดอาจนำมาซึ่งความตาย การแสร้งโง่คือปัญญาขั้นสูงสุด ชัยชนะของเล่าเสี้ยนไม่ใช่การได้ครอบครองบัลลังก์แต่คือการมีชีวิต ในขณะที่วีรบุรุษคนอื่นๆ ในยุคสามก๊ก ไม่ว่าจะเป็นโจโฉ เล่าปี่ ซุนกวน หรือแม้แต่สุมาอี้ ต่างก็ต้องจบชีวิตลงไปตามกาลเวลา ลูกหลานของพวกเขาต่างต้องเผชิญกับการแย่งชิงอำนาจและสงครามไม่สิ้นสุด แต่เล่าเสี้ยน ชายผู้ถูกตราหน้าว่าโง่เขลาที่สุด กลับเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขจนถึงลมหายใจสุดท้าย เขาได้รักษาชีวิตของตัวเอง ครอบครัว และเหล่าขุนนางที่ติดตามเขามา นี่คือชัยชนะในอีกรูปแบบมิใช่หรือ ชัยชนะของชีวิตเหนือเกียรติยศจอมปลอม เรื่องราวของเขาได้ทิ้งข้อคิดสำคัญไว้ให้เรา บางครั้งในชีวิตของเราการยอมแพ้ไม่ใช่ความล้มเหลวเสมอไป การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยไม่ใช่ความขี้ขลาด และการไม่แสดงออกถึงความสามารถทั้งหมดที่เรามีก็ไม่ใช่ความโง่เขลา มันคือการเข้าใจในกระแสของชีวิต คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เทียนมิ่งหรือฟ้าลิขิตกำลังพัดกระหน่ำ และเมื่อนั้นเหรินติ้งหรือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของมนุษย์ อาจไม่ใช่การยืนหยัดต่อสู้ แต่คือการก้มตัวลงต่ำเพื่อหลบพายุ รอจนกว่ามันจะพัดผ่านไป และรักษาชีวิตของเราไว้ เพื่อรอคอยวันใหม่ที่ฟ้าจะกลับมาสดใสอีกครั้ง สุดท้ายแล้ว ชีวิตของพระเจ้าเล่าเสี้ยน คือเรื่องราวของโชคชะตาหรือการตัดสินใจ คำตอบอาจจะเป็นทั้งสองอย่าง โชคชะตาได้วางเขาไว้ในตำแหน่งที่ยากลำบาก ให้เกิดมาเป็นผู้สืบทอดอาณาจักรที่กำลังจะโรยรา แต่การตัดสินใจของเขาต่างหากคือสิ่งที่กำหนดว่าตำนานบทสุดท้ายของจ๊กก๊กจะจบลงอย่างไร เขาตัดสินใจที่จะไว้วางใจผู้มีความสามารถ เขาตัดสินใจที่จะรักษาสันติสุขของบ้านเมืองหลังยุคสงคราม เขาตัดสินใจที่จะยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตของผู้คน และเขาตัดสินใจที่จะแสร้งทำเป็นคนโง่เพื่อเอาชีวิตรอด บางทีเราอาจจะต้องนิยามคำว่าปัญญาและความสำเร็จกันใหม่ ปัญญาอาจไม่ใช่แค่ความสามารถในการเอาชนะ แต่อาจหมายถึงความสามารถในการอยู่รอด ความสำเร็จอาจไม่ใช่แค่การได้มาซึ่งอำนาจและเกียรติยศ แต่อาจหมายถึงการได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและยืนยาว เรื่องราวของเล่าเสี้ยน เปรียบเสมือนกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนมาถึงชีวิตของเราทุกคน ในยามที่เราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ดูใหญ่เกินกว่าจะรับมือไหว กับสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางชนะ เราอาจจะลองถามตัวเองดูว่า ชัยชนะที่แท้จริงสำหรับเราในตอนนี้คืออะไร คือการฝืนสู้ต่อไปจนแตกหัก หรือคือการยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อที่จะก้าวต่อไปได้อีก10ก้าวในอนาคต บางครั้งการปล่อยวางตัวตนและเกียรติยศลงบ้าง อาจทำให้เรามองเห็นหนทางที่กว้างไกลและสงบสุขกว่าเดิมก็เป็นได้